สวัสดีครับทุกท่าน พบกับการรายงานข่าว สถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนครับ และวันนี้ก็เป็นคอนเทนต์พิเศษครับผม เมื่อเช้าวันนี้ของวันที่ 9 มีนาคมที่ผ่านมาในเวลาของทางรัสเซียนั้น กระทรวงกลาโหมรัสเซียได้เผยแพร่วิดีโอที่แสดงถึงการทำลายขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของทางยูเครนครับผม ซึ่งถูกโจมตีด้วยอาวุธระยะไกลความแม่นยำสูง ซึ่งนั่นก็คือใช้อิสกันเดอร์ครับผม ในคลิปวิดีโอนี้จะเห็นว่ามียานพาหนะจำนวนหนึ่งนั้นถูกโจมตีใกล้กับหมู่บ้านของเซอร์กิฟกา อยู่ทางทิศตะวันตกของ พอสคอฟหรือคลาสโน มาเยสเก้ครับผม ซึ่งส่งผลให้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงแล้วก็ขบวนรถทั้งหมดนี้ก็เสียหายทั้งหมด ซึ่ง ในพื้นที่ที่ถูกการระเบิดนี้ถูกบันทึกไว้ว่าห่างจากแนวหน้าราวๆ50 กิโลเมตรครับ ในตอนแรกนั้น เนื่องจาก footage แล้วก็คุณภาพของวิดีโอที่ค่อนข้างจะแย่ทำให้ มองไม่ออกว่าเป็นอะไรทำให้สันนิษฐานกันมาก่อนว่าเป็น S-300 แต่ว่าจากการตรวจสอบเพิ่มเติมนั้นพบว่าเป็น เครื่องยิงจรวดต่อสู้อากาศยาน Patriot MIM 104 ครับผม สังเกตได้จากการใช้รถพ่วงแล้วก็ เศษซากของสิ่งที่มันหลงเหลืออยู่ครับ แม้ว่ายังจะไม่มีภาพที่ยืนยันได้อย่างชัดเจนหรือว่า อะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็น S-300 หรือว่า Patriot ก็ตามนั้นแสดงให้เห็นว่ากองทัพรัสเซียนั้น สามารถลาดตระเวนแล้วก็โจมตีเข้าไปในแนวหลังของยูเครนครับ ซึ่งระยะ 50 กิโลเมตรนี้สามารถครอบคลุมในทางทั้งโดเนตสทั้งหมดแล้วก็พื้นที่ของอดิฟกาและมักมุดในบางส่วน ซึ่งสามารถกดดันอากาศยานเครื่องบินทิ้งระเบิดของทางรัสเซียและ UAV ชนิดต่างๆของทางรัสเซียได้เป็นอย่างดีครับ นอกจากนี้นั้น นี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับผมที่ แพทริออตได้ถูกทำลายก่อนหน้านั้นระบบบัค M1 S-300 และ NASAMS ก็ถูกโจมตีเช่นกันซึ่งเป็นของยูเครนครับ ข่าวเพิ่มเติมก็คือ เนื่องจากว่าทางรัสเซียนั้นมีการใช้ระเบิดร่อนแล้วก็ระเบิด ความแม่นยำสูงจำนวนมากครับผม กองกำลังของทางยูเครนนั้นจึงได้เสี่ยงที่จะถูกการโจมตีจากอาวุธระยะไกลความแม่นยำสูงของทางรัสเซีย จึงจำเป็นจะต้องใช้ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีความแม่นยำสูงมาป้องกันนั่นเอง หรือสรุปง่ายๆก็คือ ทางกองทัพยูเครนถูกบังคับให้ต้องถอน การระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยแล้วก็มีจำนวนน้อยเอามาใช้ในแนวหน้าเพื่อปกป้องกำลังพล ในการบุกโจมตีตอบโต้กลับของทางรัสเซียนั่นเอง ในข่าวต่อไปนะครับ แหล่งข่าวของทางยูเครนนั้นได้เผยแพร่ ระเบิดนำวิถีของรัสเซีย ซึ่งติดชุดนำวิถีหรือที่เรียกว่า UMPB ครับผม ซึ่งมันมีลักษณะคล้ายๆกับ JDAM หรือว่ามันติดไอพ่นด้วย ซึ่ง คุณลักษณะนี้นั้นไม่ได้เพียงแต่ว่าไม่ได้ทำให้มัน เขาเรียกว่าอะไรบินไปได้ไกลขึ้นเท่านั้นครับแต่มันยังสามารถติดตั้งกับ แท่นจรวดขนาด300มิลลิเมตรจากทอร์นาโด S ได้ครับผมซึ่งเทียบเท่ากับระบบ GLSDB หรือว่า ระเบิดร่อนความแม่นยำสูงที่ยิงจากระบบจรวดหลายลำกล้องหรืออยากจากฮิมัสนั่นเองครับ ซึ่งนี่เป็นพัฒนาการทางด้านสงครามของทางรัสเซียอย่างหนึ่งแน่ใช่ครับผม แล้วก็มีรายงานกล่าวอีกว่าโดรน3ลำนั้นถูกยิงตกในภูมิภาควอนโกกลาดครับ ซึ่งเป็นการโจมตีครั้งที่2ในรอบ2วันในรอบ2วันซึ่ง UAV จำนวน15ลำถูกยิงตก แล้วก็ ทางกองทัพยูเครนก็ยังเพิ่มเติมการโจมตีด้วย อากาศยานไร้คนขับแล้วก็ยิงปืนใหญ่ระยะไกลมาเป็นระยะระยะครับ แล้วก็สำหรับข่าวสั้นทันโลกวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ข่าวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ